มาเบิงเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดที่จังหวัดอุบลราชธานีกันแน่นะคะ
ค่ะ
โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อได้มีการบูรณาการเฝ้าระวังเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ และก็แรงงานเถื่อน และก็ของผิดกฎหมายข้ามชาตินั่นเองนะคะ โดยจะพาคุณผู้ชมไปที่กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย ตามลำน้ำโขงนะคะ เขตอุบลราชธานี กองทัพเรือ นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานี พันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นาวาเอกนิคมแจมยิ่ง ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง เขตอุบลราชธานี และการหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ตามแนวชายแดน ร่วมประชุมบูรณาการการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดน ทั้งปัญหายาเสพติด ร่วมทั้งการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมาย และก็สินค้าผิดกฎหมาย โดยพบว่าในห้วงเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานีมีการจับกุม และก็ดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด 506 คดี ได้ผู้ต้องหา 524 ราย และก็อำเภอที่มีการจับกุมยาเสพติดมากที่สุด 5 อำเภอแรก นั่นก็คืออำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอเดชอุดม อำเภอตระการพืชผล อำเภอเขมราช และก็อำเภอบุญทริก ส่วนยาเสพติดที่พบว่ามีการค้าและก็ระบาดมากที่สุด นั่นก็คือยาบ้า และก็ไอและก็เคตามีน หลังจากมีการประชุมรับทราบเรื่องของปัญหาและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้ว คณะก็ได้มีการลงเรือเพื่อที่จะล่องเรือตรวจพื้นที่ที่มีการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายข้ามชาติ เพื่อที่จะตรวจพื้นที่ปฏิบัติการ ซึ่งก็มีภารกิจในการลาดตระเวนป้องกันและก็ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็เดินทางต่อไปที่ว่าการอำเภอเขมราช เพื่อที่จะพบปะกับอาสาสมัครชุมชนชายแดน โดยมีการกำชับให้ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ซอยกันกวดขันเฝ้าระวังและก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด ร่วมทั้งมีการสืบสวนขยายผลการจับกุมแรงงานต่างด้าวที่มีการลักลอบเข้าประเทศ โดยเฉพาะนายหน้าผู้นำพาหรือว่าหากมีสถานประกอบการที่บ่ปฏิบัติตามกฎหมาย เรียกรับผลประโยชน์และก็นำแรงงานต่างด้าวให้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็เน้นย้ำนะคะ
แม่นค่ะ